คิวเทโอป้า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 
คิวเทโอป้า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 
คิวเทโอป้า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 
คิวเทโอป้าป้าป้าเย่สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับสิทธินันท์ไม่ทองครับจากช่อง NJ Story คลิปนี้ครับขอร่วมสนุกกับ คิวเทโอปป้า ครับ คิวเทโอปป้า ครับประกาศว่าถ้าได้ครบ แปด ล้าน subscribe จะทำคลิป คิวเท โอป้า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 แบบนี้นะครับ หมื่น ครั้งแต่ว่า คิวเท ออกคลิปมาครับบอกว่าเอ้ย หมื่น ครั้งเนี่ยโหมันนานมากเลยนะเอาแบบนี้แล้วกันอยากให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกันนะฮะให้ถ่ายคลิป คิวเท โอป้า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 ให้ตั้งให้มีความคิดสร้างสรรค์สุดๆเลยแล้วก็ส่งไปร่วมสนุกกับ คิวเท โอปป้า ก็อยากให้ทุกท่านได้เห็นเมื่อต้นคลิปนะฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นเลยที่ผมจะส่งให้นะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับว่าโปรเจกต์นี้ของ คิวเท โอปป้า นะครับเขาจะทำคลิป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับโดยให้ทุกคนได้ร่วมสนุกก็คือทำคลิป คิวเท โอป้าโอป้า อย่างเงี้ยนะฮะส่งเข้าไปแล้วก็มาต่อกันให้ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับทุกคนอ่าและที่สำคัญครับผมมีลุ้นรางวัลครับโทรศัพท์ iPhone ด้วยนะ คิวเท อยากจะแจกให้กับคลิปที่ส่งเข้าไปแล้ว คิวเท ชอบแล้วก็จริงๆแล้วช่องเรานะฮะอาจจะไม่ใช่ช่องใหญ่แล้วก็ผู้ติดตามยังไม่เยอะนะครับแล้วเราก็อาจจะไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ iPhone เออได้ก็ดีแหละแต่ถ้าไม่ได้อย่างน้อยๆครับเราได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งขอแค่มีส่วนหนึ่งของ NJ Story อยู่ในคลิป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของ คิวเท โอป้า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 นะฮะถ้าสมมุติเราได้คัดเลือกเข้าไปนะครับแล้วได้อยู่ในคลิปของ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแหมน่าคิดนะเราจะไปนั่งดูว่าเราอยู่ช่วงเวลาไหนนะครับน่าตื่นเต้นจริงเลยโอเคทุกคนก็ฝากติดตามอย่าลืมติดตามฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับและใครอยากร่วมสนุกกับ คิวเท โอปป้า อย่าลืมนะครับทำคลิป คิวเท โอป้าโอป้าโอป้า อย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ส่งเข้าไปร่วมสนุกกับ คิวเท ได้กติการายละเอียดเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ของช่อง คิวเท โอป้า เอาไว้ใต้คลิปของผมด้วยนะฮะทุกท่านสามารถเข้าไปรับชมได้มีเวลาจำกัดนะฮะอย่าลืมไปดูนะครับว่าสามารถร่วมสนุกได้ถึงวันไหนถ้าทุกท่านพร้อมแล้วไม่ใช่พร้อมแล้วสิปกติพร้อมแล้วจะไปดูคลิปใช่ไหมอันนี้ให้ดูคลิปไปแล้วตั้งแต่ต้นคลิปโอเคไม่เป็นไรครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตาม NJ Story นะครับไปลุ้นกันว่า NJ Story จะได้อยู่ในคลิป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของ คิวเท โอปป้า หรือไม่และจะได้ลุ้นไอโทรศัพท์ iPhone หรือไม่นะครับผมโอเคขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ คิวเท โอปป้าโอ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 ป้า
คิวเทโอป้า โอป้าโอป้า โอป้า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 
คิวอีวา
ป้า
ยะ